ถูกกดดันหรือว่าทำงานหนักหรือมีปัญหาสุขภาพแล้วก็แดดมันร้อนนะครับที่มีดาบตำรวจท่านหนึ่งที่สภ.พรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับตั้งกล้องตรวจจับความเร็วแล้วก็คุณแจ็คแซ่ล้อเป็นตัวแทนจากกลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะครับก็เข้าไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มข้นทำการไลฟ์สดแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับดาบตำรวจเนี่ยเซ ล้มลงไปนะครับเหมือนกับร่างกายซีกหนึ่งเนี่ยไม่มีเรี่ยวแรงจนต่อมามีการตรวจสอบพบว่ามีเลือดออกในสมองนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะฮะคือถ้าดู มีคลิปน่าจะเห็นกันหมดแล้วนะครับว่าลักษณะเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือดาบตำรวจนะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ นะ กล้องตรวจจับความเร็วถนนสายเอเชียที่พรหมบุรีสิงห์บุรี นะและหลังจากนั้นแกก็ล้มลงไปนะฮะ คุณแจ็คแซ่ล้อซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ทำโอ้โหตรวจสอบเข้มข้นเลยล่ะคำพูดคำจาเนี่ยนะฮะก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะเข้าไปช่วยพยุงแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งรถพยาบาลให้เข้ามาช่วยเหลือนะฮะ นี่ครับแล้วรถพยาบาลก็เข้ามา นี่เอาก่อนนะฮะ อ่านี่ครับแกบอกว่าแกมาจากนักรบด่านเถื่อน มีชื่อชัดเจนแต่แค่แปลกใจว่ายูนิฟอร์มของตำรวจเนี่ยทำไมไม่ระบุชื่ออ่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ ที่แกตั้งคำถามหนักเลยว่าเอ๊ะทำไมตำรวจที่พรหมบุรีแต่งตัวแบบนี้ล่าสุดแกก็ยังคงอยู่ที่พรหมบุรีนะ ดูภาพครับ นี่ก็เป็นตำรวจอีกท่านหนึ่ง ลักษณะการแต่งกาย ก็ก็ถูกตั้งคำถามอะนะ ว่าเอ๊ะทำไมแต่งกายแบบนี้ นะครับมันใช่เครื่องแบบเต็มยศหรือเปล่าชื่อ ชื่อเสียงยศตำแหน่งทำไมไม่เห็นนะครับก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง แกบอกว่าภาพลักษณ์ตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่แต่งกายแบบนี้ผบ.ตร.จะลงโทษ กันอย่างไรนะครับแล้วก็โพสต์ภาพนี้ต่อมาเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าฝั่งตำรวจเขาจะว่ายังไง โพสต์ภาพนี้ในขณะเขาไปช่วยเหลือนะฮะ นะครับบอกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่แต่ยามที่คุณเจ็บป่วยในขณะปฏิบัติหน้าที่เราก็พร้อมจะช่วยเหลือถูกผิดเอาไว้ก่อนพร้อมกับบอกว่าสุภาพบุรุษนักรบด่านเถื่อนครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะคือ คือตอนนี้มันก็มีการตั้งประเด็นว่าไอ้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ ทรุดลงไปแบบนั้นเนี่ยเพราะการไลฟ์สดเหรอ อืมก็ต้องไปถามคุณหมอนะทำการวินิจฉัยการไลฟ์สดกดดันอาจจะใช้คำพูดคำจาที่มันเป็นในเชิงของการตรวจสอบหน่อยเนี่ยนะครับมันจะถึงขนาดทำให้ เลือดออกในสมองเลยเหรอนะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับหรือเป็นเพราะอากาศร้อน หรือเป็นเพราะการตรากตรำทำงานอย่างหนักที่ตั้งกล้องตรวจจับความเร็วนะหรือมันก็เป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผสมรวมกัน จนทำให้ดาบตำรวจเนี่ยมีอาการดังกล่าวนะครับแต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยนะครับ พันตำรวจเอกสุเมธโภชนาผู้กำกับการสภ.พรหมบุรีท่านบอกกันนะครับว่าเพจที่มาไลฟ์สดตำรวจได้รวบรวมเอาไว้หมดแล้วกำลังไปดูข้อกฎหมายนะครับ เพราะมีผลกระทบกับเจ้าหน้าที่โดยตรงปกติแล้วการไลฟ์สดสามารถทำได้ แต่ควรอยู่ในกรอบที่เหมาะสมอย่าให้เกินขอบเขตไม่ใช่มากดดันเจ้าหน้าที่อย่างนี้ ลูกน้องผมพยายามอดทนต่อสิ่งยั่วยุต่างๆตอนนี้ทราบชื่อเพจและคนที่ไลฟ์ ขอรวบรวมหลักฐานก่อนนะคือถ้าท่านผู้กำกับพูดแบบนี้ก็หมายความว่า รวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะ ดำเนินคดีหรือเปล่า นึกออกไหมฮะ จะดำเนินคดีหรือเปล่าเห็นไหมครับก็เป็น ข่าวสารที่น่าสนใจเลยนะคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรคือนักรบด่านเถื่อนเนี่ยเขาเกิดมาหลายปีละนำมาโดยพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนนะเป็น แรงบันดาลใจเลยล่ะให้คนออกมาตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วหลังจากนั้นก็มีสมาชิกเนี่ยที่มีอุดมการณ์เดียวกันเข้าร่วมในการทำงานนะเพียงแต่ว่าแล้วที่ผ่านมาก็โอ้โหมีคดีกับตำรวจเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะเยอะแยะจริงๆนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นคุณผู้ชมคิดแล้วก็มีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าค่าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal EasyYukhon ก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ เอ่อผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคลกับไส้อั่วยุคลเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเฮ้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับ